สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อรูปหลายเหลี่ยมเรื่องความยาวรอบรูปในตอนที่ 1 ในตอนนี้เนี่ยเด็กๆจะได้ทำการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมกันค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะต้องการหาความยาวรอบรูปเนี่ยวิธีการคือให้เรานำความยาวทุกด้านมารวมกัน ทีนี้ในรูปสี่เหลี่ยมเองเนี่ยแต่ละรูปก็จะมีคุณสมบัติเป็นของตัวเองยกตัวอย่างนะคะ เช่น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเขามีความยาวทุกด้านเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากหาความยาวรอบรูปครูก็นำความยาว1ด้านไปคูณด้วย4แต่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีด้านสั้นนะคะด้านยาวหรือด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ยเขามีค่าไม่เท่ากันเนาะก็นำ2ด้านนั้นมารวมกันก่อนแล้วค่อยนำไปคูณ2ก็จะได้ความยาวรอบรูปออกมาแล้วทีนี้เรารู้แล้วว่าสูตรมีวิธีการหายังไงเราไปดูในตัวอย่างต่อไปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ในตัวอย่างแรกนะคะโจทย์ให้รูปสี่เหลี่ยม ABCD มาอยากรู้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดจากภาพเนี่ยเด็กๆจะสังเกตได้ว่ามุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากแล้วก็มีความยาวด้านที่เท่ากันอยู่2คู่แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานในการหาความยาวรอบรูปนะคะครูก็เอาด้านสั้นบวกด้านยาวแล้วก็นำไปคูณ2เนาะก็จะเป็น 2.5 บวกกันกับ4แล้วก็คูณ2คำนวณต่อนะคะค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น13เซนติเมตร ต่อมานะคะในข้อที่2โจทย์อยากรู้ว่า ในส่วนแห่งนี้เนี่ยจะต้องใช้เชือกนะคะล้อมทั้งหมด4รอบเป็นความยาวกี่เมตรก่อนอื่นเลยนะคะจากโจทย์เขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแสดงว่าครูอยากได้ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยครูก็นำความยาว1ด้านคูณด้วย4คำนวณออกมานะคะค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น20เมตรนี่คือความยาวของเชือกที่เราล้อมไป1รอบโจทย์เขาบอกว่าอยากล้อมด้วยเชือกเนี่ยจำนวน4รอบครูก็นำ4ไปคูณกับ20นะคะแล้วก็คำนวณต่อค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น80เมตรค่ะ ต่อมาในข้อที่3นะคะโจทย์กำหนดมาให้ว่าที่ดินนะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาว2เมตรด้านกว้างนะคะสั้นกว่าด้านยาว 0.5 เมตรอยากรู้ว่าความยาวรอบที่ดินผืนนี้มีค่าเป็นเท่าใดเราก็ไปดูก่อนค่ะว่าด้านยาวนะคะมีค่าเป็น2เมตรด้านกว้างสั้นกว่าด้านยาว 0.5 แสดงว่าครูอยากได้ด้านกว้างครูก็ต้องนำด้านยาวไปลบด้วย 0.5 จากนั้นนะคะเราก็คำนวณหาความยาวนะคะรอบที่ดินเลยคือนำ2ไปบวกกับ2ที่ลบกับ 0.5 แล้วก็นำทั้งหมดนี้นะคะไปคูณกับ2คำนวณในวงเล็บก่อนนะคะก็จะเป็น2บวกกันกับ 1.5 จากนั้นก็นำไปคูณ2แสดงว่าความยาวรอบที่ดินผืนนี้เนี่ยก็จะมีค่าเป็น7เมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าเด็กๆต้องการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนให้นำความยาว1ด้านไปคูณด้วยกับ4แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสี่เหลี่ยมรูปว่าวหรือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะให้นำความยาวของด้านกว้างบวกด้านยาวหรือด้านสั้นบวกด้านยาวจากนั้นก็นำไปคูณด้วย2เท่านี้เราก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะและนี่คือทั้งหมดของตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ